สวัสดีครับคิดดีแล้วอยากทำอะไรก็ทำนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับวันนี้เรานะครับเรามีเหรียญนะครับมาแนะนำอีกแล้วนะครับเป็นเหรียญที่ต้องบอกว่ามีความต้องการของนักสะสมนะครับแล้วก็ร้านรับซื้อนะครับมีความต้องการนะครับเป็นคอลเลกชันหนึ่งเลยนะครับเป็น list รายการของนักสะสมเลยนะครับซึ่งนะครับ มีความแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับ เหรียญที่จะบอกนี่ก็คือเหรียญที่ระลึกนะครับเป็นเหรียญสิบบาทที่ระลึกนะครับ รัชกาลที่เก้านะครับ ที่ระลึกนะครับครบรอบนะครับหนึ่งร้อยปีธนาคารไทยแห่งแรกนะครับ ก็จะเป็นเหรียญสิบที่ ค่อนข้างคุ้นเคยกันนะครับเพราะว่ายอดการผลิตเนี่ยนะครับถือว่าผลิตเยอะมากนะครับผลิตถือว่าเยอะเลยนะครับผมในสำหรับเหรียญสิบบาทที่ระลึก รุ่นนี้นะครับเยอะยังไงนะครับแต่ก็ว่านะครับแต่ว่านะครับมีความนิยมนะครับมีความต้องการของนักสะสมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งด้านหน้าเหรียญนะครับที่มีความสวยงามนะครับที่มีความเป็นมงคลนะครับถึงนะครับ พระมหากษัตริย์สอง พระองค์นะครับอยู่ด้วยกันนะครับผม แล้วก็ด้านหลังนะครับจะเป็นนะครับตราแห่งความศรัทธานะครับที่มีประวัตินะครับที่มีตำนานนะครับก็คือตราครุฑนะครับผมซึ่งเป็นเหรียญนะครับ มีความแรงมาเรื่อยๆนะครับผมและตอนนี้นะครับเป็นหนึ่งในเหรียญนะครับที่ มีความต้องการแล้วก็มีความแรงในเหรียญที่ระลึกเลยนะครับเป็นรุ่นหนึ่งเลยนะครับซึ่งถ้าเก็บไว้ตอนนี้นะครับถ้ามีตอนนี้นะครับแล้วเก็บไว้นะครับรอโอกาสรอราคานะครับมีแนวโน้มนะครับราคาพุ่งไปกว่านี้นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะครับราคาตอนนี้นะครับก็ได้กำไรแล้วนะครับ มีราคาสูงนะครับกว่าหน้าเหรียญนะครับเป็น สิบยี่สิบ เท่าไปแล้วนะครับผมแล้วก็ ต่อไปอนาคตนะครับผมอาจจะเยอะกว่านี้นะครับเพราะว่าเป็นเหรียญนะครับที่มีความนิยมนะครับแล้วก็มีความต้องการนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะครับมีนะครับ สัก สองสาม เหรียญเนี่ยนะครับก็สามารถนะครับ ได้นะครับมูลค่ามากกว่าหน้าเหรียญนะครับ หลายเท่าแล้วนะครับรวมกันก็หลายหลายสิบเท่าเลยนะครับผม ซึ่งนะครับราคานะครับในวงการสะสมนะครับที่เล่นกันปัจจุบันเนี่ยนะครับที่ผมบอกต่อเหรียญนะครับอันนี้คือต่อเหรียญนะครับ ราคาเขาเล่นกันนะครับร้อย สองร้อยนะครับหรืออาจถึงสามร้อยนะครับในสภาพที่ใหม่นะครับผม ส่วนนะครับราคาที่เขาโพสต์จากเจ้าของเหรียญโพสต์กันหน้าเว็บนะครับผมอันนี้ผม จัดมาให้เพื่อนๆละนะครับ บางเหรียญนะครับโพสต์กันถึงสามร้อย ห้าร้อยเลยนะครับก็คือสูงมากนะครับถ้าเทียบกับราคาหน้าเหรียญถือว่าสูงนะครับหลายเท่าเลยนะครับผมก็เป็นเหรียญอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่มีอนาคตสวยงามเลยแหละนะครับกับเหรียญนะครับที่ระลึกนะครับ ครบรอบหนึ่งร้อยปีธนาคารไทยแห่งแรกนะครับผม นี่คือนะครับรายละเอียดนะครับทั้งหมดเลยนะครับของเหรียญที่จะแนะนำวันนี้นะครับก็คือ สิบ บาทที่ระลึกนะครับครบรอบหนึ่งร้อยปีธนาคารไทยแห่งแรกนะครับซึ่งผลิตในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับผมก็เป็นข้อมูลนะครับที่เพื่อนๆนะครับน่าจะนำไปใช้ในการซื้อขายเหรียญนะครับแล้วก็ประกอบการสะสมเหรียญได้ถูกต้องนะครับผมช่องทางติดต่อนะครับเช่นเคยเช่นเดิมนะครับก็คือลิงก์ใต้คลิปนะครับผมติดต่อนะครับผมก็ยังไงก็ จะทยอยนะครับตอบเพื่อนๆนะครับผมถ้าเหรียญไหนนะครับที่ผมเปิดดูแล้วยังไม่ต้องการนะครับเอ่อผมขออภัยนะครับที่ไม่ได้ตอบกลับนะครับผม ก็ ฝากนะครับกดติดตามนะครับก็ช่องผมเองนะครับ Bird Tanis Nokisara พูดเรื่องเหรียญนะครับก็วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนๆนะครับที่รับชมคลิปนะครับผมก็โชคดีทุกท่านนะครับผมร่ำรวยทุกคนนะครับสวัสดีครับผม